เอาอีกแล้วครับ จับเอาสถานการณ์ การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า แล้วก็เอาออกมาโจมตีรัฐบาล ล่าสุดเป็นนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ก็เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยนะครับปรับทัศนคติเลิกปัดปัญหาให้พ้นตัว แล้วก็บอกว่าอย่าโทษแต่คนอื่นนะครับ โทษคนอื่นแล้วก็ยกเว้นตัวเองเอาไว้คนเดียวเท่านั้นนะครับเรื่องนี้เนี่ยครับวันนี้ทางด้านคุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า โดยเฉพาะที่จังหวัดสมุทรสาครนั้นเนี่ย ทางรัฐบาลได้จัดการเด็ดขาดทันทีพร้อมทั้งมีมาตรการออกมาควบคุมคุมเข้มทุกจุดโดยความร่วมมือของเจ้าหน้าที่แล้วก็ประชาชนก็ขอให้ประชาชนนั้นเชื่อมั่นพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม รวมถึงระบบสาธารณสุขของไทยว่าสามารถจัดการสถานการณ์ได้อย่างแน่นอน อย่างไรก็ตามเนี่ยขณะนี้สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า ระบาดอย่างหนักก็ส่งผลกระทบต่อสุขภาพและก็เศรษฐกิจทั่วโลกเพราะฉะนั้นแล้วก็เชื่อว่าหากทุกฝ่ายร่วมมือกันก็จะฝ่าวิกฤตไปได้อย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่คุณธนกรวังบุญคงชนะเลขานุการรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ได้พูดในภาพรวม คุณธนกรก็ยัง ได้ตอบกลับไปยังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่เรียกร้องให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยปรับทัศนคติแล้วก็บอกว่าเลิกปัดปัญหาให้พ้นตัวโทษแต่คนอื่นยกเว้นตัวเองนั้นเนี่ยนะครับ คุณธนกรก็บอกว่าเข้าใจแหละว่านายพิธาเนี่ยยังคงเครียดกับความพ่ายแพ้การเลือกตั้งนายกอบจของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าอยู่จึงพยายามออกมาโจมตีรัฐบาลและก็พลเอกประยุทธ์ คุณธนกรก็บอกว่าอยากบอกนายพิธาเหลือเกินว่าอย่ามีสมองไว้กั้นหูอย่างเดียว พลเอกประยุทธ์ไม่เคยโทษประชาชนมีแต่ชื่นชมประชาชนที่ให้ความร่วมมืออย่างดีมาโดยตลอด แต่โทษแรงงานต่างด้าวที่ลักลอบเข้ามาแพร่เชื้อ ที่ผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็บริหารจัดการโควิด สิบเก้า ได้ดี มีอาจารย์หมอเป็นคณะที่ปรึกษาจนสามารถควบคุมสถานการณ์ได้เป็นอย่างดี อย่างที่นายพิธาควรที่จะมาช่วยกัน นะครับไม่ใช่อาศัยจังหวะที่ประชาชนเดือดร้อนมาเล่นเกมการเมืองโดยไม่สนใจความทุกข์ร้อนของประชาชน ส่วนหากมีเจ้าหน้าที่กระทำผิดปล่อยให้มีการลักลอบแรงงานต่างด้าวเข้ามาท่านนายกก็จะเอาผิดจากเด็ดขาดทันทีไม่ต้องห่วงครับนี่คือสิ่งที่คุณธนกร ได้ตอบกลับไปยังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์บอกกันแบบนี้เลยนะครับอย่ามีสมองเอาไว้กั้นหูอย่างเดียวนะฮะนายพิธาคงต้องกลับไปคิดแหละครับว่าไอ้คำว่ามีสมองเอาไว้กั้นหูอย่างเดียวนะครับมันคืออะไร นะครับไม่ได้คิดไม่ได้ทำประโยชน์อะไรให้กับประเทศกับชาติบ้านเมืองหรือไม่ก็กลับไปคิดดูนี่เป็นสิ่งที่คุณธนกรนั้นฝากไปยังนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับ